เห็ดปวกล่ะครับ เห็ดปวก
โอ้ย
บักเปามาแล้วบ่ ดำ ออกแม่ดำ เหยียบแล้วดำ ดีนะที่บักเปาบ่ทันมา บ่ทัน <laughs> บ่ขาดคำ <laughs> บักเปาเต็มจอครับผม โอ้ย หมุนตึม <laughs> เอ้ย บักห่าเอ้ย เอ้ย ไปนอนเมียบโพนอยู่หั่นพี่น้อง โพนข้าวโพนดอกไม้ โอ้ เห็ดปวกครับผม เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกดอกเดียว ส่ำนี่ก็เอา นั่นแน่ สวยงาม เอาจังแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> พ้อมูลจนได้ดี ได้เห็ดปวกดอกเดียวมาดอกหนึ่ง เจอหมู่เห็ดปวกเลย แต่ว่าบานเงยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ ฝนตกใส่พี่น้องเอ้ย เอ้ย พี่ ขาวจากผากพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ แต่ว่าเฒ่า <laughs> เอ้ย ขาวจากผากแต่ว่าเฒ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 น่าเสียดายแท้ น่าเสียดายแท้ ฮะ
เฒ่าอยู่ติ
ก็เฒ่าแล้วเนาะ คันเดียด บายเบิ่งดู
ดำ หยุด แข็ง หยุด
เอาไหม พี่ เกิดอยู่พี่ ดอกหนึ่ง โอ้ พี่หมู่
เห็ดปวก ดำ ขอร้องหลายๆ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดการกระทำของเจ้าเดี๋ยวนี้
สุดยอดครับผม เอา ในที่สุดก็ตามเจอพี่น้อง
ดอกแข็ง
เห็ดปวก เห็ดปวกกลางครับผม เอา ทางนั้นงัดแล้วพุ่น เอ้ย แน่นอน แน่นอน โอ้ย เงือดไหลพี่น้องเอ้ย มาหามื้อก่อนนี่ก็เข้ามาอยู่เด้ แต่ว่าบ่ทันสอดไหม ตกมามื้อนี้เฒ่าแล้ว เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ดำ ออกแม่ดำ เหยียบแล้วดำ ดีนะที่บักเปาบ่ทันมา บ่ทัน <laughs> บ่ขาดคำ <laughs> บักเปาเต็มจอครับผม โอ้ย หมุนตึม <laughs> เอ้ย บักห่าเอ้ย เอ้ย ไปนอนเมียบโพนอยู่หั่นพี่น้อง โพนข้าวโพนดอกไม้ <laughs> เอ้ย ได้แนวหยอกดีคักบักเปาเอ้ย
สิบ่สนบ่แคร์ตัว
เอา
งามคัก
เก็บ
มาเด้อ ทางนี้ พี่น้อง เก็บ เก็บ มาเก็บเห็ดปวกนำข่อยเด้อ
เอา
พี่น้องอยู่เบิด
นี่ของข่อย
จะว่า
ได้ซ้ำนี่ล่ะ โอ้ เจอบักเปาเหยียบครับพี่น้องผม เอาพี่น้อง จังซี่ละวิถีชีวิตพี่น้องเอ้ย หาอยู่นี่อีกม้วนหนึ่ง อุ้ย อุตส่าห์ว่าสิหนีแล้ว เจออีกแล้วครับผม นี่ แต่ว่าดอกเฒ่าแล้ว โอ้ย คุณพี่น้อง ฝนสะใส่มัน ฝนตกมื้อวานนี่ไหม ฝนตกมื้อวานยามมื้อแลง แต่ว่ามื้อนี้บ่ตกดอก มื้อนี้บ่ทันตก แต่ว่าได้ยินเสียงฟ้าฮ้องอยู่นะครับ เอาพี่น้อง แจ๋ว อุ้ย สวยงามปานนี้ติ ปาด อุ้ย กายไปแล้ว ไปนี่ก่อน นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกล่ะครับ เห็ดปวก
โอ้ย
บักเปามาแล้วบ่ โอ้ย บักดำ
บักดำก็ห้อมเป็น
โอ้ย นี่พี่น้องผม อุ้ย แน่นอน เอา หัวตะพ่นขึ้นมาก็มีพี่น้อง ปอเลาะไปแหละ เอา แน่นอน มาตรฐานครับผม
มื้อวานนี่สิพอดี
เห็ดปวกกลางพี่น้อง สวยงาม